ค่ะคลิปนี้นะคะขออนุญาตนะคะขอนำเสนอ ธนบัตรที่ระลึกนะคะที่เราเรียกกันว่าแปดสิบราชินีค่ะ นะคะเป็นเป็นภาษาเรียกของนักสะสมและชาวบ้านทั่วไปเนาะเราจะเรียกว่าแปดสิบธนบัตรแปดสิบราชินีนะคะ เป็นธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสิบสองสิงหาสองห้าห้าห้าปีปีปีอารมณ์ดีด้วยนะคะอันนี้เป็นหน้าปกค่ะภาพด้านหน้าปก เอามาดูข้างในเนี่ยค่ะด้านนี้ อันนี้เป็นภาพด้านหลัง ขออนุญาตอ่านนะคะทุกคนนะคะ ขออนุญาตอ่านเพราะบางคนอาจจะยังไม่มีเนาะจะได้จะได้ดูอ่านะดูดูดูด้วยดูดูไปด้วยกันเลยนะคะด้านหน้าด้านด้านหลังเอ่อด้านหน้า เอาด้านหน้าก่อนเนาะด้านหน้าอันนี้ภาพด้านหลังนะคะแต่พระนาอ่านเป็นด้านหน้าเนาะอ่านอ่านอ่าค่ะ ด้านหน้านะคะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคู่กับพระ ฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ภาพประกอบนะคะภาพพระราชพิธีสถาปนาอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชินีนาถตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบรอบสิงหาแปดสิบพรรษาวันที่สิบสองสิงหาเดือน วันที่สิบสองเดือนสิงหาพศสองห้าห้าห้าค่ะ มีลายประกอบนะคะดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ค่ะดอกแคทริยาสิริกิติ์นะคะครุฑพาและลายน้ำไทยดอกไม้พิมพ์ด้วยลายหมึก พิเศษนะคะด้านหลังเมื่อกี้อ่ะมาดูด้านหน้าอึ๊บ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์สองพระองค์ เป็นภาพที่สวยน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะเป็นภาพที่หาดูยากแหละ เห็นไหมคะอันนี้ค่ะ ดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ดอกแคทริยา อ่ะนี่ค่ะดอกแคทริยา ดอกกล้วยไม้พันเอื้องแซะดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ดอกแคทริยาควีนสิริกิติ์ ที่ระลึกห้าสิบบาทใบใหญ่นะคะแปดสิบราชินี ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดรอบในหลวงรัชกาลที่เก้าน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะบัตรโทมัสลายน้ำพานลายน้ำพานโรยไหม พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ปัจจุบัน จะเป็นรุ่นที่สาม ค่ะเอ่อธนบัตรหนึ่งบาทโทมัสเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้ารุ่นนะคะรุ่นหนึ่งคือเลขแดง โรยไหมลายน้ำพานหน้าหนุ่มใช่ไหมคะรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็จะเป็น รุ่นสองก็จะเป็นหน้าหนุ่มแต่เป็นเปลี่ยนเลขเลขดำ จากเลขแดงเป็นเลขดำนะคะรุ่นรุ่นรุ่นสองส่วนรุ่นที่สามจะเป็นรุ่นนี้แหละค่ะ มีโรยไหม ลายน้ำพานรุ่นรุ่นสองกับรุ่นสามเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เท่านั้นค่ะแต่ก็ชัดเจนเนาะเพราะเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์จากหน้าปัจจุบันเป็น เป็นเออจากหน้าหนุ่มเป็นหน้าปัจจุบัน แบบที่ สามกับแบบที่สองที่ต่างกันแค่นั้นเองนะคะเปลี่ยนหน้าเฉย ส่วนแบบที่สี่ แบบที่สี่กับแบบที่สามเนี่ยจะดูยากนิดนึง เพราะว่า เขาเปลี่ยนจากโรยไหมที่เป็นเส้นสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยค่ะน้ำเงินสีแดง เปลี่ยนจากโรยไหมมาเป็นฝังเส้นใย แบบที่สามกับที่สี่นะคะแตกต่างกันหน้าเหมือนกันรูปภาพเลยเหมือนกันแต่เนี่ยรอเรือไม่มีกาลันรอเรือมีกาลันแบบนั้นเองค่ะแต่จะดูยากนิดนึงเพราะว่าดู จุดเขาเล็กอะค่ะจากเส้นใยเป็นจากฝังไหมเป็นเส้นใย ค่ะแบบสามกับแบบสี่ส่วนรุ่นที่ห้า รุ่นที่ห้ากับรุ่นที่สี่จะคล้ายกันมากคือเปลี่ยน ลายน้ำจากพานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเท่านั้นเองนะคะคือเปลี่ยนแปลง เล็กๆน้อยๆสลับไปเรื่อยๆอะค่ะจนจนมานิ่งแบบที่ห้าสุดท้าย ค่ะอันนี้จะเป็นแบบที่สาม แบบที่สามจะมีเนี่ยค่ะโรยไหม อันนี้จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นแบงค์เมกาดูดูแบบ แบงค์ห้าบาทเมกา แบงค์นี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะคะขายซื้อขายยากค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเล่นหากันเท่าไหร่รุ่นนี้ที่เขาเล่นกันคือเนี่ยค่ะตัวอักษรเนี่ยค่ะอักษรที่ A กับ B เนี่ย จะมีด้านด้านเดียวหรือไม่ก็ไม่มีทั้งสองด้านจะเป็นแบงค์เหมือนอที่เขาพูดกันว่าเหรียญตลกแบงค์ตลกหายากอะไรประมาณเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะหมวดนะคะหมวดหมวด A หมวด B อย่างเงี้ยจะมีเพียงด้านเดียว เราจะเรียกกันว่าแบงค์นี้แบงค์อเมริกา เพราะพิมพ์ที่ประเทศอเมริกา ป้านาถไม่เข้าใจว่าแบงค์นี้ทำไมคนเขาไม่นิยมกันจริงๆนะคะเขาได้รับความนิยมน้อยค่ะ ไม่นักสะสมไม่ค่อยเล่นหากันเท่าไหร่นะคะแต่ป้านาถเก็บหมดแหละ